แล้วก็ดูอ่าน คำที่พ่อให้กำลังใจเอาไว้ มองอ่านแล้วก็มองไปข้างนอกมองตรงไป ก็อมยิ้มจะได้ทำตามความฝันสักที ถ่ายแสงพอไหม
แสงขึ้น
ถ่ายแล้วพี่ เดี๋ยวเก็บฟุตนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยแคปได้ค่อยถือมา แต่ยิงจากท็อปจากด้านในออกมาได้ไหม ตั้ง
ไม่งั้นก็ให้แกเปิด
ให้พี่เป็นถือไว้คุณละ
บอสันไอเปิดไทยได้ป่ะครับไอ
เปิดได้
เปิดไทย
เปิดเลยวะ
ยิงไฟมาทางพุ่นก็ได้ครับ
เอาได้
นี่เข้าไปง่ายกว่านั่งตรงพี่โจนี่
หรือว่า เออนี่ เออเปิดเอาแสงนั้นน้ำก็ได้ครับไอ้บ่เป็นหยังครับโอเค เข้าไปเลยเดี๋ยวเข้าไปข้าง
อ่ะเข้าไปตรงพี่โจเลยครับ
โอเค อ่ะขอนี่นะครับ
สมมติว่าประตูปิดอยู่นะ ทำท่าแบบรถขยับเคลื่อนไหวหน่อย ขยับ เอออย่างนี้แหละ
โอเคครับ อันไหนจะเอาออกมาอ่านตรงไหนครับขอดูหน่อย
ลองควักค่อยๆควักมาสิขึ้นมาดู ค่อยๆกางออกมา เดี๋ยว ให้เห็นผ่านหน้านะ เดี๋ยวค่อยเมคก็ได้เดี๋ยวเอาภาพรวมก่อน
พี่เอดีกว่าพี่ผมมันจะติด
เราเขย่ารถแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวผม
โอเคสมมติเรานั่งในรถนะรถกำลังออกตัวไปนะไอเบียไฟถอยไปอีกหน่อยมันใกล้ไป ใช่ โอเค สมมตินั่งอยู่ในรถนะกล้อง speed and action นั่งในรถ มองที่กระเป๋า เฮ้ยเอาใหม่นั่งอมยิ้มหน่อยดิเฮ้ยเราจะได้ไปแล้วเอาใหม่
มีความหวัง
ทีนี้มีความหวังแล้วพี่โจมารับแล้วต้องสำเร็จแน่ๆอ่ะเตรียมตัวกล้อง speed and
โยกรถก่อนเลยครับ
action หยิบขึ้นมา
บ้านหรืออุกกาบาต
ยกมือสูงสูงนี่หน่อย
นอนอุกกาบาต
ดูใหม่ดูข้อความใหม่ ดูอ่าน มองค่อยๆมองไว้ข้างนอกยิ้ม ครับอีกทีนึงครับ ยิ้มยิ้ม alert กว่านี้หน่อยยิ้ม จะได้จะสำเร็จแล้วยิ้มแบบมีความสุขกว่านี้หน่อย อีกทีครับยกมือขึ้นสูงอีกนิดนึง อีกขึ้นอีกโอเค หลอกมุมอยู่ กล้อง speed
เดี๋ยว
and
ไป
action ไม่ต้องเขย่าแรงก็ได้นี่เบาๆแล้วละ
รถดีไม่มี
อ่านคำที่พ่อให้กำลังใจมาค่อยๆมองไป ยิ้ม ยิ้มเลย มันยิ้มยังแหยงว่ะ มันไม่ยิ้มมันมีความสุขว่ะมันแหยงว่ะ นะ มันรู้สึกว่ายิ้มแย้งว่ะไม่ใช่มีความสุขว่ะ
เออยิ้มแบบเนี้ย
เอายิ้มแบบธรรมชาติเราเลยไม่ต้องเกะไม่ต้องเกรง มาครับมากล้อง Speed and action and มองออกไป ยิ้มกดหน้าลงยิ้ม เก็บคำพ่อไว้เหมือนเดิมค่อยๆพับ แต่มองตรงไป ครับ อ่ะเอาขึ้นมากลางให้ดูหน่อยนะ กลางค้างไว้เลย เอาขึ้นมาใกล้ๆตัวเอง ค่อยๆพับลง พับลงแล้วค่อยๆเปิดใหม่นะระดับมืออยู่พับเลยพับก่อน เต็มตัวเต็มตัวเปิดออกอย่างนั้นแหละ3 2 1 and action ค่อยๆเปิดออก เปิดอ่าน มองไปแล้วยิ้ม ค่อยๆกลับมามองที่เดิมแล้วก็พับเก็บอย่างดี ใส่กระเป๋าไว้ โอเคครับ อีกทีนึงเดี๋ยวค่อยหยิบออกมาจากกระเป๋านะ ตอนนี้ก่อนพี่ล็อกไว้ที่กระเป๋า
จะก้มหมุนเรื่องเนี้ย ตั้ง
อู้ลืมโทรหาเราเลยสุดเหรอ
ชุดเรามาหรือยัง
เดี๋ยวเร็วกัน
มาโทษตอนนี้เลยตอนนี้เรา
สมมติรถวิ่งอยู่ซื้อหยิบกระเป๋าหยิบ
แต่ว่ายังคือเราไปของงานแต่ว่ายัง
ออกมาเลย
ไป
โอเค แบบนี้นะเรื่อยๆนะ มองไปแล้วยิ้ม มองที่กระดาษอ่านแล้วยิ้มอีกทีนึง มองไป มองที่กระดาษแล้วเก็บ ไว้ที่เดิม โอเคครับ โทษทีที่ผมผ่านเลย อีกทีนึงนะตั้งแต่แรกนะ
ปิดประตูหลังไหม
เปิดไฟหน่อยไฟมาหน่อยไฟมาเหมือนเดิม ประตูหลังปิดให้หน่อยก็ได้ปิดประตูหลังเลย ชุดมาแล้วใช่ไหมจะได้ขอแค่ปิดตรงนี้ ต้อง speed and action
เบาะนอนเลย
มองตรงไปก่อนมองตรงตามท้องถนนไปกำลังจะได้ไปแล้ว โอเคนึกขึ้นได้คำพ่ออยู่ในกระเป๋านี่หว่า เอาออกมาดู
ซื้อรถบ้านครับ
แป๊บนึงนะ ก้มหน้าแล้วหาย เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวก้มหน้าหยิบใหม่ครับ กล้องมองไปที่ถนนก่อน กล้อง speed and action ดูคำป้อนในกระเป๋าซิออกมาออกมา ยกมือสูงๆกว่านี้ อมยิ้ม มองตรงไปจะสำเร็จแล้ว โอเค เก็บใส่กระเป๋าครับ โอเค อัดครับ อ่ะปิดชุดเลยนะ เป็นชุดที่สำเร็จเลย
ปาดผู้จัดการไหม โอ้ โอ้ ได้เขาน้ำมูตัวนี้ไหม
ล็อกเลยครับ
โอ้ ดังแล้ว เพิ่นสิขับรถให้คือเราบ่น้อนี่เนาะ เออ คือเด้อวะ
พี่เอครับ ได้ครับนะ
สุดยอดแต่ว่า อีกหนึ่งฉากนะครับ ฉากนี้คือมาหับนะครับ หลังจากที่เพิ่นไปสมัครหลังฮ้านแล้ว
หนึ่ง สอง สาม นี่ปิดนะครับ
เลยมาเมืองเฮียนเมืองซาน แล้วก็สิมาหับไปทำงานเลย ลุยงานเลย
คนครับ
โอ้ นักแสดงสุดยอดเลยว่ะ สะออนนักแสดงผู้นี้นี่ไหม
บ่ได้รู้เรื่องนี่นี่
โอ้ เออ เออ นอนนำมันล่ะ
เออ
เออ
แล้วก็ติดท็อป ติดท็อปอยู่
บ่มาแม่บ่ได้รู้เรื่องเลยนี่
เออ เพิ่นว่าบ่รู้เรื่องที่จะแสดงนะ ได้เป็นดารา
รอบแรกเล่นกว้างเล่นยาวเลยนะครับ จนสรุปขอตายายเสร็จ ขอตายายอนุญาตก็ไปหลับละตบไหล่ไป เอาครับ
สะพายกระเป๋าด้วยไหม มีกระเป๋าอะไรมาแล้วต้องสะพายกระเป๋า
เดี๋ยวเราต้องสะพายกระเป๋าตอนที่จะเดินขึ้นรถพี่โจ
พี่พ่อกับพี่แม่กระเถิบมาทางพี่อีกนะครับ
เดี๋ยวพอกระโหลกไป
เดี๋ยวถอยไฟไอ้เนี่ยไหลถอยหลัง
ไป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 
ทีมน้ำเพชรสตูดิโอ
นิดเดียว พี่จะดูแค่ไหนครับ
ติดไฟข้างล่างบ่อย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเคลียร์สายไฟตรงนี้หน่อย มันติดสายไฟ
โอเค พี่น้องจังโปรดรอลุ้นครับ เดี๋ยวสิปักหมุดนะครับ แล้วๆ ก็ทีมเพิ่นก็สิ
ตักน้ำให้ไอ้โจจักแก้วหนึ่งนะครับ
เออ ตักน้ำให้
ตัดต่อแล้วก็สิ on air มื้อใดพี่น้องที่ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอเคครับ โปรดติดตามที่ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อย่าลืมครับ ปิดฤดูกาลวันเสาร์ 23 เข้ากลุ่มได้เลยครับ ผู้ใดบ่มาหน้าฮ้านได้ครับ 169 บาท แจกงัวห้าตัว แจกมอเตอร์ไซค์ สกูตเตอร์ห้าคัน โอ้ย ปรับหน้าจอมืดเลย
บ่ มันมืดเอง มันแจ้งอยู่
บ่ เออ โอเคครับ พี่น้องครับ แจกทองสองเส้น แจกทองสองเส้น ทองคำสองเส้น เงินสดอีกหลายรางวัลครับ